เชอรี่จัง
สวัสดีนะครับ หลังจากกินข้าวเช้าเสร็จนะครับผม ก็ออกมาดูแปลงหญ้านะครับผมพอเปิดน้ำ เปิดน้ำใส่แปลงหญ้านะครับผม ถึงแล้วน้ำ ระบายใส่แปลงหญ้านะครับ ยังจะคลึ้มอีกอยู่นะครับ โอ้ยืดอีกแล้วก่อนปีใหม่ก็จะได้แล้วแล้วนั่นน่ะ ก่อนปีใหม่ได้ได้กินแล้วเด้อนะครับผม วางระบบน้ำมา นู่น ไปข้าว ว้ายสองแสบก็มา มานี่พามาเที่ยวด้วย ตาลไปสำรวจอะไรวะ ฮะ มานี่ สำรวจอะไรมาเฮ้ย ว่าย ไปสำรวจอะไรมาพาออกนอกบ้าน ฮะ เดี๋ยว ยายเชอรี่ ใกล้แล้วใกล้แล้ว <laughs> ไปข้าว นี่ กล้วยปลูก <laughs> เครือนี่ ต้นนี้เพิ่งออก เครือ อืมเอ๊ะ เชือกเรานี่ว่าเชือก มัดหญ้านี่ <laughs> หลงลืมไว้อยู่ตัวนี้ รอรอรอ ว้ายไปเล่นป่าหญ้ากันทำไม มาดิ ให้พี่ลี่กิน เจ๊เขา นี่ สำรวจใหญ่เลย ครึ้มมีลมโอ้ยเนาะสองแสบนี่ ลาดตระเวนใหญ่เลยนะครับผม ลาดตระเวนไปทั่วเลยวันนี้ ดีใจสิออกมาข้างนอกนี่ ไม่เคยออกมาโลกภายนอก กินน้ำแล้วกินน้ำแล้ว น้ำตาลกินน้ำแล้ว ปุ๊ก ปุ๊กไปไหนปุ๊ก โอ้ย หาคุบอะไรดอกเว้ย ทำคือเนาะ อืมนึกว่าแดดจะออกจ้าๆก็จะมาปล่อยน้ำ ก็มีครึมๆบ้างแล้วเนาะ เกี่ยวนี่เปียไปสักมันบ่ อืม ทำไมมางี้ อ๋ออ๋ออ๋อ ปลายทาง มีน้ำขังอยู่ปลายทาง ต้นทางมาอย่างไว จะได้ความเย็นไหมเนาะกลางๆ ได้แต่ปลายทางกับต้นทางเลยวัน ขยับไปขยับไป กักน้ำไว้กักน้ำไว้นะครับอย่าให้ทะลุออกไป อืม ไอ้บุญดี อืมออกนี่แล้วนะครับ หลังเพื่อนเลยตรงนี้ ตัดหลังเพื่อนเพิ่งออก เดี๋ยวก็จะไล่กันไปนะครับ โอ้ ปล่อยน้ำไป เดินไปดักน้ำทางนู้น พอน้ำถึงทางนู้นปิดทางนู้น มาเปิดทางนี้ต่อ ไป เดินไปเดินมาอยู่นี่แหละ ตัดหลังเขา ขึ้นหลังเขา ไปอีกแล้ววนไปวนมา ดูซิว่าวันหนึ่งจะได้กี่แถวกี่ล่อง มาแล้วมาแล้วถึงไหนแล้ว ตึงแล้วทั้งนี้ตึงแล้ว ต่อไปจะเป็นล็อกนี้แล้วเนาะ รอรอ ว้าย มีความสุขจังสองแสบนี่ เดินไปเดินมา ถอดแล้วบอก
ดึงไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนอีกร่องหนึ่งก่อน
นี่แหละดึงตรงนี้ไม่ได้
ถอดถอดส่งลงร่องนี้แล้วก็ค่อยถอด
เออมันลงร่องนี้แล้วนี่มันลงร่องนี้
เออ ถอดแล้วบอก
อืม
ยี่
แล้วมันถอดไม่ได้นู่นมาถอดปุ๊บไป
เออแดดออก ไหลเต็มดีจังเลย ไปเที่ยงแล้ว เด็กๆอยากกลับบ้านแล้วมั้ง ไปหาเชอรี่กัน ปิดน้ำก่อน โอ้ย ใบข้าวทำไมสั้นแท้ ไม่เคยถูกน้ำเลยบัดนี้ จะได้น้ำไหนนอนรถใบข้าวนี่เนาะ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ช่างจะว่างเมื่อไหร่ช่างเนาะ ได้มามุงหลังคาไว้ให้ จับดินจับที่ สักพักก่อนนะครับ ในช่วงแสบนี่ เดินเล่นจนเหนื่อยจนนอนใต้ท้องรถ โอ้ย ฟักทอง อยู่ ฟักทองเชอรี่ ลูกบึกเอฟเลยฟักทองเชอรี่ นี่เอง ฟักทองเหลืออีกสองลูกนี่ ตรงนี้จะมาต่ออีกไปเรื่อยๆหมุนเวียนไปเรื่อยครับ ครับผม
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ